สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันแหม่มพยากรณ์จะมาคุยกันถึงเรื่องคนที่เกิดวันพุธนะคะ วันพุธเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ช่วงเวลาคือพุธกลางวันกับพุธกลางคืน วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ วันพุธกลางคืนเนี่ยจะเริ่มจากเวลา 18 นาฬิกา แล้วก็จบลงด้วย เวลา 6 นาฬิกาค่ะ ของอีกวันหนึ่งนะคะค่ะ ตามตำนานเล่าขานกันมาว่าวันพุธกลางคืนสร้างโดยพระศิวะค่ะ พระศิวะท่านเป็นผู้สร้าง ท่านสร้างพระราหู จาก หัวผีขโมด 12 หัวนะคะ เอามารวมกัน แล้วก็ไล่พระเวทเสกให้เป็นผง จากนั้นท่านก็เอามาประพรมด้วยน้ำอมฤต แล้วก็เอาไปห่อไว้ในผ้าสีทองนะคะ ก็ไล่พระเวทอีกทีก็จะได้มาเป็นพระราหูค่ะ ลักษณะของพระราหูนะคะ ท่านจะมีพระวรกายที่เป็นสีดำออกไปทางทองสำริดนะคะ ดำคือดำไม่สนิทนะคะ จะออกทองทอง ค่ะ ก็คล้ายๆทองสำริดนะคะ พาหะของท่านก็คือครุฑค่ะ วิถีชีวิตของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ค่อนข้างจะลำบากค่ะ แล้วก็อาภัพค่ะ มีญาติก็เหมือนไม่มีนะคะ ต้องต่อสู้ดิ้นรนด้วยตัวเองค่ะ แล้วก็เป็นคนพูดน้อยแต่ชอบท่องเที่ยวนะคะ คนเกิดวันพุธกลางคืนเนี่ย ถ้าบวชได้จะดีมากเลยค่ะ ค่ะ เพราะว่าท่านจะเจริญทางธรรม ค่ะ แล้วก็ คนวันพุธกลางคืนเนี่ย เวลาโมโหก็จะโมโหร้ายนะคะ โมโหร้ายมากค่ะ เพราะว่าวันพุธคือธาตุลมนะคะ แล้วก็ไวมากค่ะ ค่ะ ก็จะฝากสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ถ้าท่านโมโหก็ขอให้ สะกดอกสะกดใจนะคะ แล้วก็มีสตินิดนึงในการดำเนินชีวิตนะคะ แล้วชีวิตท่านก็จะประสบความสุขค่ะ ค่ะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็กด หัวใจ ถ้าถูกใจก็กดติดตามนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ แล้วก็ขอให้บ้านเมืองอยู่รอดปลอดภัยเราช่วยกันนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันค่ะ